ตัวนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์ขนาด 600 วัตต์ตัวนี้นะครับ ทดลองใช้มาแล้วนะครับ เรียกว่าตัดดีตัดคมนะครับ น้ำหนักเบาใช้ง่ายนะครับ ราคาตอนนั้นผมซื้อมา 300 นะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ท่านใดมองหาเลื่อยจิ๊กซอว์อยู่นะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาถูกใช้ดีนะครับ เหมาะสำหรับ ช่างมือใหม่และช่างมืออาชีพนะครับ แล้วก็พ่อบ้านแม่บ้าน DIY มีติดบ้านไว้นะครับ นี่นะตัวนี้สามารถปรับได้ให้เอียงได้ 45 องศานะครับท่านผู้ชม นี่น้ำหนักเบาใช้ง่ายราคาถูกด้วยท่านผู้ชมถูกจริงๆนะครับ ต้องกดเข้าไปดูที่ตะกร้านะครับ ถูกจนน่าตกใจเลยนะครับ ยิ่งตอนนี้วันนี้ยิ่งเป็นโปร9เดือน 9 ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่นะครับนะใครสนใจก็ กดเลยนะครับ ก่อนที่โปร9เดือน 9 มันจะผ่านไปนะครับ นี่นะฮะจิ๊กซอว์ขนาด 600 วัตต์ยี่ห้อเรียมนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อ แบรนด์ดังแนวหน้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ